สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ มากินเมนูอีกแล้วค่ะวันนี้เห็นแกงหน่อไม้เด้
เป็นว่าอาบุญว่านี่ก็โคตรมันรูปอยู่กับเป๊ะ
อเบิ่งนี่
ไปอยู่บุญว่าอีกแดงก็โคตรมันรูปอยู่กับเป๊ะก็กลายเป็นมาเด้อกินทำไมก็แม่ลอง
อันนี้ก็
มาเด้อจ้า
ก้อยกระปุน
เดี๋ยว
ก้อยข้าวปุ้น
ก็โคตรมันรูปบ้างอย่างกับเป๊ะนะ
อันนี้เด้
ส้มผักเสี้ยน
บอดเจร่มในดีกว่าป่ะ
เออ ส้มผักเสี้ยน
จ้าแซนด์วิชผักเสี้ยน
เส้นเป็นผักเสี้ยนเนาะ
นะ บวงแก้บวงดีกันเลยอีก
นี่ค่ะแกงเอหน่อไม้ใส่
ไปยุ่งกับแอมล่ะ
ผักเอ ร่วมมิตรค่ะมีผักญี่ปุ่นผัก
กินไป
สมุดว่ะ
เกาหลีผักญี่ปุ่นมีครบค่ะ
ไปจอกเละจอกนี่
แล้วก็เห็ดหูหนู
เดี๋ยวตกปลาจอกดึงนี้ก็ไปคอยทำไม
มังเอะมังอะ ปลาคำเข่า
อืม
ขออนุญาตถ่ายปากอากินข้าวกินแกงหน่อไม้ได้อยู่บ่
ได้
ได้หมด หน่อไม้ไปเลย
อ่ะสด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 
ไทยเรื่องเพียงอะไร
อืม
เจ้าอาหารหมดเด็กพูดอะเด้อ
พลึกพลึกพอ
ก็ปลาหมึกไม่มีอาหารนะ
เรื่องอะไรอีกอย่างวะ
อันโอ้โห
นั่นเรื่องเรื่อง
เจริญ
เรื่องมาจบกันมาเป็นไก่สังคม
คืออะไรอันปิ้งไก่เลย
เออ
อันกายะหาปะเนี่ยเนาะ
อืม
ฟังก็ไข่บ่จะไหนบ่โยนเอาบึดกลางบ่
เอ็มเออเออเดียวบังนัว
ก็ก็ค่อยดุน
มันนั่งแรกบึงโจ
กักกักกัก
มันข้าวเหนียว แซ่บ
แซ่บ
อืม
นี่อีปู แม่บุญโตกับมา
แซ่บลีค่ะ
อืมปงัวเส้นทำเงียงข้างนี้
กินสี่ชีวิตค่ะมื้อนี้บ่ได้กินหลาย
เจาะขนอเอาไปเจาะดีดีมีเจาะขนอค่ะ
เบิ่ง
ไม่มาใช่ตึงกว่าเนาะ
ขนอก้อน ไม่แล้วขนอก้อนด้วยนะน้ำซุปถือ
ใช่กระจกข้างนอก
อืม
ยุ่นไปเคลียร์ตอนที่เอาละนึงจีกับกักไอ้ที่เนาะ โอ้ยเบิ่งเฮ็ดนะคะเบิ่งเฮ็ดนะอืมเบิ่งนี่ฮ้อนๆกันท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ยหยาบผักเสียนในปตะกั้งเลยซ้ำ
กันละจะเน่ง
หม้อนึ่งพุ่นเด้
ของยายกี่ตะลงวัดเลยยายเนาะยายหุเนี่ยตัวกระเตี้ยเลยละ
อเบิ่งเนี่ย
กันหรอ
ตะหยาบผักเสียนเอ็ม
ครับ
ยายเนาะเธอเอิดเพราะยายะโกกอะไรทำกินตากันนะยายได้จังจอบอยากว่าเขา
นี่ค่ะ
อันนี้ในเจ้าเดนไหนเลย
อืม
ข้างในเลย
เวลาบุญที่จำ
อ๋อนี่นะคะนี่
พี่ก็ทำนี่เออ
เต็มหม้อค่ะละวานปานนี้
ตรงยายกินสำคัญที่อีมาเราก็ยังก็เจิงก็เจียมหน้าจุดนี้
ปานนี้
บาทบุญ
กินเป็นซิบค่ะแกงเนี่ยเบิ่งนี่ค่ะท่านผู้ชม
มายังไงเขาแต่มันพักเขามีก็แต่รุ่มเออแต่
ไปตลาดอ่ะ
อืมอืมจะมือบายบาย บางอย่างก็มีโทรบางก็บึ้งขั้นกิน
เท่าอาไม่นะเท่าโต เหมาะอันไหนกินตะเกีย
ไปแล้ว
เจ้า
เขาแต่บางพระ
ทำเต็ดบัตรอะไรยัน
แต่พระรุ่มเขาเจ้าบัตรที่กลางเท่ากี้
ทำไมทำไมเต็ดเสมอนะเขาเต้นมังเสมอนะเออเต้นมังเสมอ
บ้า
มาเด้อกินข้าวเด้อค่ะ มามามา
เราจะเธอมันบอก
กินเองแป้นมัวที
เธอมันก่อนให้
อายุแน่มาละ
มากูดอกยอดเนาะ
บางบอกนี้
ไม่เยอะมา
ก็อันแม่นละงวดของใครวะ
อืมทำเป็นนาปัง
บ่ค่อยเองเสมอบ่เจรถ
ใครแกล้งเงาวาง
อัน
ก็อาเต้าจะยังไง
ถ้าเป็นนาปังนะ เขา
ละงวดจะเมื่อยังไงเนาะ
เรียกว่าอะไรว่างถึงนาปัง
ก็ดะดุน
แต่ปกติแต่ว่าอืม
ไอ้ขึ้นชีพอยู่นะ
น่าจะทำเอา
อ๋อมาทำอะไรนะ
ข้าวเหนียวค่ะเต็บนึ่ง
เอ็มฮะ
อ๋อ บึงนี่
จิ้มความมือ
เจียบังเซ็ตหรือบังอะไรเจียบังเอ็มอะไรเลย
เออเอาก็โหไปในจักเลยไป ก็อยู่ในมันเนี่ย แต่ที่น่ะบังแม่ครัวจักแม่ครัวจอยแม่ครัวจิ้ม เอาเอาจีน่ะบังฝาแดกรถไป
เอาต้องพูดตรงไหนเนี่ย
ไปตั้งแกมจอเจ้าบึ้มป่า
อืม
เอาต้องคุณตรงอะไรนะ
ฮะ
ว่า
ต้องคุณตรงแป๊ะก่อน
มาให้แน่นะ
ให้จีบระเนาะให้ประหยัด
อ๋อ
ถ้าให้บืนให้จัด
มันให้แน่นะ ไปพูดหน้าให้แน่แต่เรา เครื่องเสียงกับไอ้จิ้มอยู่ในโดนเลยนะข้ามไม่นะแต่เรา ก็บิดเอาแต่ไหนเลยกว่ามาเลย
อยู่ชู้ด้วยกับ
อ่ะเครื่องเสียงจะโดยยิ้มไหน
สามวันเถอะ
สามวันแน่อยู่
แกงหม้อยูนทองชูอะไรทุก
ให้กันปะขี่มอไซค์เอ็กจั่วสวย
วันนี้เราเปิด
อ่ะซาเล้ง
อืมตะวันมีเลือดเออ
ก็รู้
เออไม่ลด
ก็ด้วย
อ่ะ
เดี๋ยว
ให้ตะซัง
แต่ตะวันจะมีเลือดปูด
เดี๋ยวให้มาจี
สายชูหลบตูเดี๋ยวมีพระเดี๋ยวไปมีพระให้สายชูหลบตู
ฮัลโหล ให้ซาเล้งให้ตะซัมซุงให้เลย
หลบตูเราต้องจูหลบตูสอนในเฮิมเราต้องตูละ เราบัวเจ้าจะกระรุ่มยังแบะตัวสาวชูยังเจ้า
เจ้า จ้า เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่สเล่งเดี๋ยวกับเจอนะตาโร
อาจูดตัวได้อาจูอาจูดตัวเพราะว่าอันดังที่ตู้ตกที่ตู้จูน่ะมันนะ ไอ้ผู้หญิงจะเรื่องเรื่องว่าหันเนาะ
หากไอ้วันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละสเวเด้อโกกเด็กก่อนมาดามหน่อยเซงโนเวเด้อช่วยเฉพาะไปได้ เสาร์อาทิตย์เนี่ยได้ เอาเบิกกับมันดีเจือเด้อสิเซียว
เจ้าจะชอบเนาะ
นะจาน
โอ้
<laughs> สมพักเสียนค่ะ
ทีนี้จะละทำไมละ
อาบุญเมีย
สงบเนาะ
อืม
อันนี้หรอ
พี่แหลมเมียไง มันก็ให้เมีย
อืมให้กับเมียโคก
จนยุ่นอะไร
จนโยลงกว่ามาให้
อังกันหน่อยก็จนยุ่นมา
ไปโหไปเมียที่มาล่ะไปเอออายุโทรศัพท์แต่ไปตะเรียลตะเรียลตะเรียล ก็ลูกอินทระกว่า
อะไรนี่มันอะไร
มีแต่เรียนไหม
อันมุกก็ โอ้
ก็เอาก็ให้แม่มาเลย
บนสวรรค์นะเมียนัดบนสวรรค์
ยุ่นเนี่ย
เมี่ยงกระตุกหรอเมี่ยงกระรุ่ง
บอกว่าเมียนัดเลยบัวอย่างบัว
ปะจอยามต้อฮะอย่างไหน
ไม่ดังจำไปถ้าพอไปถ้าเปิดคำสว่าง
กี่โมงกี่โมงไงจิมเออได้
บอกเราบอกโทรศัพท์ไปมาให้ละกี่โมง
บอล บ่ายโมง สี่โมง
อันสิกระนำสนัยเออถึงกว่าคือกระนำสนัยเลย
อ๋อ เอาที่เมียก็ให้เลย
อืม
เมียก็ให้ตอน ลงตันล็อก
อย่างตอนว่าจะต่อเลย
บอกละมัว
อย่างตอนซ้อครับ ดูจนนครศรีธรรมราชตอนเว้ยว่าทำเป็นตู้จงไป ตัวไหนเออบุรีรัมย์เออมองมันนะ
ก็ระบบเพชรทำไปทับเปิดวังตะมัวไม่คำสว่างวังตะมัว
ผมบอกจะต่อทำเป็นจู้ครับนครศรีธรรมราชแต่บวงช่วงจู้เรื่อยๆ
ก็ไปเริ่มมานะ
มันจู้จงไป
ปากกระเป๋าอย่างดีทั้งหมดเลยเขาเปิดมาตอนไหนปะปะมีความลับใช่ปะ
น่ะรีบละ
ไม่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 ดอก ก็จะมาคนนี้กว่าใช่ปะ
มองเจอวัน
ไม่จำไว้นะ เออหน่อยเปิดหมดแล้วมือดังทำไมเปิดยาทางเฮือนดัง
มอง
ถ้าเปิดกว่าเปิดหนึ่ง ถ้าเท่ากับเพลงกว่าเสียงแต่ไรจะก็ทำเร็วๆเด้
ตรงนี้ก็ตั้งจุดแล้ว
เออเปิดหนึ่งก็มาเปิดละเฮ้ย
เราเปิดตั้ง
บอกไปส่งมาให้จิมเราค่อยไปก่อนเสื้อมันแกงแล้วบ่ายโมงเราก็กลับมาไปไป
แต่บัว
เดี๋ยวนี้แม่เส้นกันรถแม่ลองอีทอีท
มาจิ้มมาบ้างไปเนาะ
เออ
พวกละสเปะกระนำจะห่างจะนาลุงเลยจะห่างเลย
เดี๋ยวให้ดังเนาะให้ดังไปสมอ
แม่เบยแพ้เปิดไง
มาไปป้องจ้ำให้มาเซ็ง
บ่ต้องไปปะเนาะ
เออ
ให้มาเซ็ง
ไม่ใช่ ไม่ปะเปิด เออผู้ให้ดัง
มีความลับด้วยเนี่ยไง
ไม่เปิดแล้วเมื่อแล้วเปิดมุมยังวะปะปะ นับนาทีบ่ โอ้สิสิปามะ
น่าจะจูลูกวันกัน
นั่งจูลูกวันจูเส้นตู้ของมันเนาะ
อืม
จุลัดอะ
อ่า
พวกเนาะจูนักซัก
มาลักไม่เฮ้มาจะประวังตามัวจะจูจะเล่นทรัดในกันปันเถอะ
เมื่อบ่ดัง เนาะตีกลับย้อนหลังเมื่อบ่ดัง
อืมทำจุนท่านอะไรคือทำไมจูเส้นถนนปูทำจูนเลย
เอาลักกับมันไปครับ
เป็นมันมอไซค์สะกดรอยตาม
ไม่ให้มาเอามึงตัวคัน
ความลับไม่มีในโลกอ่ะ โอ้ยจูไปกินทกระจักแต่มึงเลยกินนะ
จาง จูมให้เท่ายาวเบื่อจักบ่ก็ตะซื้อมือ ละบึกบึกเออ
เขาแต่กระเตะบนจูเส้นกับมุกไปดังเขา
ทำงานตรงนี้
ดังจง น่าก็ตัดก็เตะเบื่อเลย
หมดแล้ว
จูมให้มึกดังบ่
พวกเหมือนซ้ำในพานอะไรไหมนะ
เนาะ
ยังไม่ดัง ปะบึกปะรุ่นเล็กอ่ะไป
เออ
เอามาเม่นผ้าวานลอยผ้าเม่นตัดไว้ไปจังจังเก๋
อือให้เปิดเอาเติงดอกเด้ เปิดเติงไปฉันตัดเบิร์เลยที่โอนเอาตัวไหนอะนะ
เอาบนตาบิน
บิน เปิดเอาที่ตะเปิดที่ดะ เปิดเซกดังเนา
คนเอาไว้
แช่ขึ้นมาเอ้ย
อืม
ตีกระเตกระเท่ากัน
อ๋อ
นั่นไม่เปิดยาปูอย่างงี้เปิดยาเท่าปูก็
เปิดปูสกินเปิดสวด เปิดสวดเอาเติง เอาเติงบานะตัวอะไรบน ยังวัดแนวเทียนนี่สิ
ทอดทุกอย่างยี่จะได้เลย
ฮะ
ทอดทอนทุกสิ่งทุกอย่างนี่จะได้
แบบมีฮะ
หนึ่ง
ทอดนี่จะมาทอดเรานี่จะดิ ทอดทอนทุกอย่างเนาะเออจิม
ไปมั้งไปว่า
ไปไหม
ไปกว่า กว่า
จะเปะเยอะกว่าถ้าผมก็ชื่อตอกจะเปะเขาก็ชื่อตอกโอ๊ก
ได้เดี๋ยวกว่าเดี๋ยวเต็มเลยกว่านี่เราจับ
เออความแพ้กว่านะ
เออ
คนละเจ๊ตักเบะ
เพื่อนไม่เที่ยวนะคะเรียนน้ำกันย่างค่ะสมัยนั้นนะ
เออผลต้องใช้
พากันเล่นนักถ้วยปะ
เออไปเก็บหมากส้มเซลอยู่นอนโต๊ะ
พากันเล่นนักถ้วยปะ
แบบท่วงมาเตะมุดเครื่องพี่เอ้ยเจียเนี่ยเดอะเดอะถึงกล้องนะ
แต่เอา
ไม่เจอกัน
เป็น
แดง
จะดามจะก่อนเจาะแล้ว
อืม
สีแดง
อ่ะ เขาบินดิ
เออ
ค่อนข้างกันอยู่ค่ะเลย
ได้
ให้ช่วยเหลือกัน
เจอน่ะสำในเลยนะคะ
อืม
ช่วยเหลือกันอยู่
เพื่อนเพื่อนบ้านกัน
ช่วยเหลือเอื้อแผ่กัน
มาที่ไหนมาแอมนี่เนาะบังเนาะ
อืม ที่เกียร์ก็ใส่ยังไม่สตุเด้อเออไม่ร่างมีเด้อไม่เด้อมาบังเห็ดเกียร์สตุออนไม่ร่างมีปวดจนเมียง
จ้าตุ จ้าตุ จ้าตุครับ
เอาไปก็ได้เลย
แต่กระเตะบืนแต่กระเตะบืนเนี่ยแก้ไข่เนาะ
แต่กระเตงอะไรเป็นบึ้งพออะไรกัน
ไม่กับเลขเขาเอ่ย
จากอะไร
เลยโอ้
มันไม่กับเลขกับ
แต่กระเตงเนาะไปบึ้ง
แรกอะไรเลย
ลอตเตอรี่
เออ
แต่อะไรบุญอะไร
เออหลายแต่กระเตง
มันไม่กับเลขออนไม่กับลอตเตอรี่ร่างมีปวดจนเมียง
นั่งจับแต่คอเจ้ากี่บึ้งทันทีเลยแต่กิน
เนาะ
แต่
เอา
บ่ต้องมา
กดกันเนี่ย
ออนโอ้ยพอยไม่ออนครับลอตเตอรี่
อืม
แต่กระเตงกับห่วยแต่กระเตงกันเนี่ยอะไรกันไหน
มันร่างมีปวดจนเมียง
เอาไปก็ได้กันเนี่ยที่ไหนจะกล้องนะ
บึ้งมันโอน
อมบิบิ
ไปจะเลาะอันนั้นกับก่อนเลยจนจะไงมันก็แสดง
คือจะนอนตามนั่นมันกระเตงเลย แล้วแกประตูให้กับแกอะไร
อืม
เขาจะปังลังเลยเจ้าเสียกับเจ้าเสีย
อะไรออนให้ก็เอ๊ะ
ก็เลยไม่เจอกูเลยเลย
อ่ะ ยังจะหาแป๊ะ
อะไรบิดอะไรบิดอย่างงี้ถ่ายจกเอส
มัน แล้วดดี
อะไรไม่เชื่อง
ช่วยเอสเอมาเลย
อะไรไม่เชื่องกับแป๊ะ
เออมาเออไปตั้งกันรหัสไม่โมเบเลย
อะไรมาจ้องให้ก็จ้องเอ๊ะ
เคยไปสุดยอดเนาะ
กดปุ๊บมันก็ติดจนเครื่องสปับเลยแต่มาให้สลัด
มันเรียกอะไรโอ้มัน
ไป มันสลัดตัวให้
ตามมาอีกจุ
อืม
จะไปรออีกแล้ว
อะไรมาอ้อนให้ยืม
เนาะ
ยืมใจใส่ใจอ่ะหน่อย
เออให้ยืมนะ ให้โจนไป ยืมให้ยืม ยืมแน่ไป ยืมให้ตัดจะรอเอาลิ้นกันมาเลย
ให้บืนยืมไปแล้วอย่าให้จะเลาะนั่นมันเหรอ
เออจะเลาะมันบัวเอาเบื่อรับให้กับเวลิ้นนะ โอ้กูยืมซีกูได้มึงนี้จะเพื่อนกู
ยืมเนาะยืม
อืมยืม
ยืมใจนี่จิ้มห้าพันรอบอยู่แล้วผมตาใจทำจริงนะ จีมั่วมูก็มาอยู่ ห้าพันไปมาให้
ว่าให้กับโมฆะด้วยนะ
เออ
เป็นมอนเราคอยสามเพื่อนแล้วก็สามพัน เนาะ
แม่ แม่ไม่เตะจกมิวให้ได้ไป
ไปได้รูปเอาจีไประบบเหรอ
แล้วบอกตาให้จกมิวให้เราบอกโซน
นะ
อ่ะพูดระบบพูดโลนโทรดิ
เรานั่นอะไรกันจังนะ
จ้างอะไรกัน ร้านบักเดียวมาดังบักเดียวเลย บักประเทศนอกกันมาดัง
เออ
เบื่ออีกูเกินเปรเนาะ
อะไรวะมิวอะไรมิวของมันไป
เปรภาษา
แม่ไม่จกมิวให้ได้ไปโอ้ยเนี่ย มาเลยเฟียมิวบ่ไปโอ้ยนะ
ไปหัดลบตกนี่จบเลยเนาะ
จะต้องหาตุยที่บัตร
มันนั่งก็เอาไปซื้อมันก็ต้อง
ทำไมมาหาตุ้ย
ไอ้เจี๊ยได้นะ
แต่งหาเหมือ
ไปดังซึบว่ะ
ยำโต ยำโต
ไอ้คนชื่ออุ๊ อ่ะมึงดูว่าอุ๊อะไรพวกนี้แหละ
อีอุไป
อืม
น้ำโพตุ้ย
จะมีกัน
อืมโอ้ยำโพ
น้ำโพให้มาดังอะไร ให้กับมึงก่อน
อะไรกัน
แจ้งโพยำโพเท่าไป
ไอ้พวก อืม
อืม
อันนี้มาโหเลย
บอกเอาเทปแมงบอกอย่างไม่ดัง
คนละคือสะพาน
สองเครื่องเพลง บันนั้นรถเฟซเท่าหุ่นสะโพดอ้าวไปแต่งงาน
คนละคือสะพาน
เพื่อเลยควันเพียบ
สมัยงานสอบแบบพี่คนมาเท่า อ่านชื่ออ้อเท่ายังมาเกิน
ฮะ
อืม
อ๋ออีกไงอย่าบัง
บ้าเชื่ออ่าน
เราจะได้จะใส่ยัง เออกูปนบันนั้นเนาะเสือสก้อยเป็นเลี้ยไอ้โบจะน่า
อ๋อเรื่องเจ้าบินไหนเจ้าเจ้าเจ้า
ในป้าก็